โอ้โห รถเข้าใหม่เอาใจสายลุยหน่อยนะครับ กับ Ford Ranger XLT เกียร์ธรรมดาปี 2021 ไมล์หลักหมื่นแถมจัดหนักจัดเต็มแต่งแบบจุกๆเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีแต่งในส่วนไหนบ้าง ในส่วนของตัวรถนะครับผมอย่างแรกนะครับผมมาพร้อมกับจมูกสวยๆเลยนะครับ จมูกสวยๆ แล้วก็มีกระจังหน้าสีแดงตัดดำนะครับผมสวยๆเลย ในส่วนของหลอดไฟนะครับผมก็จะเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์แถมไฟเลี้ยวแบบจัดสวยจัดเลยคันนี้ก็คือเปิดไฟเลี้ยวให้ดูแล้วนะครับ ก็ในส่วนของด้านข้างรถนะครับผมอย่างแรกเลยก็มาพร้อมกับซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อสวยๆแม็กงามๆแม็กขอบ 16 นะครับผมคันนี้แม็กขอบ 16 เองเท่านั้นเองนะครับผมในส่วนของด้านข้างอีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับผมก็มีสติกเกอร์ Ranger Wildtrak นะครับผมเป็นตัวลายแบบ camo นะครับพี่อ่ะมาแบบ camo เลยสวยๆเพิ่มความสวยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับพี่อย่างแรกเลยที่เป็นจุดเด่นก็คือ roll bar Ford Ranger ขาดไม่ได้ครับผมต้องเป็น roll bar เท่านั้นเองนะครับผมมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ส่วนของด้านหลังต่อไปนะครับพี่ก็จะมีกันชนท้ายนะครับผมกันชนท้ายพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับผมรับรองถอยรถแบบสบายๆคันนี้มีกล้องหลังชัดเจนนะครับพี่มีกล้องหลังแบบสวยๆเลยนะครับผมในส่วนมาดูในส่วนของด้านหน้ากันดีกว่าครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันอ่ะด้านหน้านะครับผมก็โอ้โห มีจอขนาด 6 นิ้วนะครับผมอ่ะจอขนาด 6 นิ้วเองนะครับผมแล้วก็มีระบบปรับแอร์ทั่วไปปกติ แต่ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับพี่ตัวจอนะครับจะเชื่อมต่อกับมือถือ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ได้นะครับผมเพื่อที่จะเปิดเพลงหรือเปิดวิดีโอได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็กล้องหลังก็จะขึ้นที่จอนี้เลยนะครับเวลาถอยหลัง ในส่วนของพวงมาลัยนะครับพี่ในส่วนของพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะมีระบบ cruise control สามารถสมมุติลูกค้ามาคนเดียวขับขี่คนเดียวก็ปลอดภัยแน่นอนก็สามารถบังคับปรับเสียงได้นะครับผมหรือรับสายโทรศัพท์ได้นะครับพี่อ่าฮะโอ้โหสำหรับใครที่เห็นรถสวยๆอย่างนี้ผมมั่นใจเลยครับว่ารถที่สามเหลี่ยมออโต้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไมล์หรือย้อมแมวแน่นอนคันนี้ก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้รถฟอร์ด4ประตูไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือแคปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นฟอร์ดก็ตามหรือว่าเป็นรุ่นกระบะโตโยต้าอีซูซุรับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไมล์หรือย้อมแมวหรือสนใจก็ add ไลน์มาที่ @33a นะครับผมหรือโทรมาที่ 0837522451 นะครับย้ำโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งตัวเด็ดนะครับผมก็เป็นโปรธนบัตรแบงค์10แลกส่วนลดได้สูงสุดถึง 100,000 บาท อย่างคันนี้ก็แลกสูงสุดได้ 100,000 บาท แถมช่วยผ่อน 4 เดือนแรกแค่ 7-8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ add ไลน์มาที่ @33a หรือโทรมาที่ 0837522451 ได้เลยครับสวัสดีครับผม